จิ้มครับพี่น้อง ทดสอบกล้องเนาะครับเนาะ กล้องไป กล้องนิคอนนะครับ กล้องตัวใหม่นะครับเนาะ ทดสอบ ทดสอบครับผม ทดสอบภาพและเสียงนะครับเด้อ มาที่ ทดสอบภาพและเสียง อันนี้ฟิล์มแบบธนาคารครับ ธนาคารครับเนาะ ลองกล้องนะครับเนาะ ว่าสิงามบ่ สิมีภาพสดใสบ่เนาะ สมราคาบ่ กำลังเลิกงานมาเนาะครับเนาะ เลิกงานแล้วประมาณเที่ยงคืน 30 นะครับเนาะ บ่มีกล้องหน้าเลยครับ อาศัยเบิ่งทางกระจกเอาเนาะ เนาะ นะครับเนาะ เป็นเนาะ เช่าเนาะครับ ห้องเช่า แบบทำงานเนาะครับเนาะ ฉายาก็แรงงานต่างถิ่นเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ ลูกชาวนาครับผม ช่องยูทูบก็บ่าวลาวใต้จำปาสักเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิสมลงทุนใส่หรือบ่ครับผม แต่ว่าซื้อกล้องมาเนาะครับเนาะ สองตัวแล้วครับผม เป็นตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ นะครับผม เดี๋ยวเอามาให้ดู ต้องเบิ่งครับผม นี่ ใส่กล่องอย่างดีเลยครับ นี่ครับผม ตัวน้อยเนาะครับเนาะ เนาะ เดี๋ยวเปิดก่อน เสียงยังบ่ครับ ใสมากเลย มันแข็งนะครับ กดถ่าย อ๋อ ให้มันบ่ดีเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยนะครับเด้อ กำลังมักเนาะครับเนาะ มักทั้งเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ แต่บ่มีคอนเทนต์ผม แล้วก็บ่มีแนวคิดที่สร้างสรรค์ปานใดเนาะครับเนาะ มันเฮ็ดบ่เป็นเนาะครับ เขินคำเว้าคำว่าตัวเองเนาะครับเนาะ บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ลองทดสอบกล้องซื่อครับผม ทดสอบกล้องเฉยๆครับ ประมาณนี้เด้อครับเด้อ